มีคนส่งสารมา
มึง
บอกว่า ข่าวเร็วกว่าช่องอื่นก็ช่องแพรรี่นี่แหละชอบชอบ
เออ บาลาม
ไม่ต้องติดตามช่องอื่น
เออมึงได้เป็นอาชญากรสงคราม
อีพลอีพล
มึงได้ไปศาลตายายก่อนเลยค่ะ <laughs> จริง <laughs> ศาลเดียวที่คู่ควรกับมึงคือศาลเพียงตาค่ะอีฮุนเซน จริง โกรธมันนะทุกคนดิฉันน่ะไม่ไม่เกลียด คนเขมรเลยนะที่เขาเป็นประชาชนหาข้าวเช้ากินข้ามอ่ะแล้วก็อยากฝากทุกคนเลยอย่าไปทำร้ายเขา อย่าไปแบบอย่าไปเอาตามอีพวกอีพวกตลาดล่างนะ
อืม จริง
ทุกคน อย่าไปทำร้ายเขา ถ้าเขามีอยู่มีกินดีมันไม่หนีมาอยู่ประเทศไทยกันหรอก
อืม
ที่มันต้องมาอยู่เมืองไทยเพราะว่ามันก็หนีความอดอยากแล้นแค้นมา
สงสารอ่ะ
มาขายแรงงานน่าสงสารชีวิตเขาไม่ได้ว่า
ใช่
อยู่สุขสบายหรอกทุกคนเขาก็เอาแรงมาแลก มันหาฟิลหาเช้ากินค่ำอ่ะให้เรามองเห็นความเป็นมนุษย์นะ เขามาอยู่บ้านเราเขาก็อยู่แบบอดอดอยากอยาก ใช่ไหมหาเช้ากินค่ำเอาแรงแลกเงิน คนพวกนี้เขาลึกๆเขาไม่ได้เห็นด้วยกับไม่นี่นะวันนี้มีคนส่งข้อความมาหาดิฉันนะใน
อืม
ในเพจอะเขาบอกว่าหนูก็ไม่ได้เห็นด้วยกับผู้นำนะคะหนูอยู่ไทยเนี่ยหนูมีแฟนที่ไทยมีลูกแล้วตอนนี้ก็กลัวมากว่าเออถ้าถูกกลับถูกถูกส่งกลับถูกอะไรอะจะไม่ได้อยู่กับลูกกับสามี
ใช่
แล้วเขาบอกว่าเขารักประเทศไทยมากเพราะประเทศไทยทำให้เขามีอยู่มีกินและประเทศไทยสงบสุข สงบสุข อืมคือเขมรน่ะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับฮุนเซนนะเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณเข้าใจไหมเวลาที่อยู่บ้านมันทำไมมันต้องปากดีเพราะอีฮุนเซนมันยิ่งกว่าเผด็จการ ไม่งั้นมันไม่เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งกี่สิบปีเนี่ยหรอมันเนี่ยมันมีเปลี่ยนขั้วบ้างไหมตั้งแต่มันเป็นนายกมาเนี่ย มันยิ่งกว่าเผด็จการอีกนะ น่าสงสารหมดประเทศมันน่ะตั้งแต่พระมหากษัตริย์มันอะไรมัน ลงมาเนี่ย ทุกคนน่าสงสารหมดเพราะอยู่ภายใต้อำนาจอีฮุนเซนหมด ห้ามเป็นอื่นเลยมันเก็บหมด
อ๋อ
วิจารณ์มันไม่ได้นะ
โอ้ยแย่เนาะ
มันไม่ได้มีมนุษยธรรม มันไม่ได้มีมนุษยธรรมนะคะ ไม่งั้นมันไม่หักหลังเพื่อนมันหรอก มันไม่ได้สนใจ ไม่งั้นมันไม่มีอะไรอ่ะ ไอ้ คอลเซ็นเตอร์ทาวอ่ะ ปล่อยให้คอลเซ็นเตอร์ไปตั้งฐานอยู่บ้านมันหรอกมันไม่ได้สนใจเรื่องมนุษยธรรมไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับมันสนใจแค่เงินอย่างเดียว มันคือมันเหมือนมาเฟียนะ เข้าใจเปล่ามันสนใจแค่เงิน